จบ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 แล้วกับการปรับฐานของคุณทองคำประวัติศาสตร์หน้าใหม่ all time high กำลังจะบังเกิดขึ้นนักลงทุนกำลังจะซื้อทองคำในทรัพย์สินปลอดภัย กับช่วงบอสแคทถึงไรไปเทพพยากรณ์ครับ ครับสวัสดีเจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เดือนแปดนะฮะกับช่วงบอสแคทถึงไรไปเทพพยากรณ์ครับทองคำนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหมค่อนข้างที่จะหวาดเสียวเหลือเกินครับทองคำนะฮะได้ลงมาทดสอบที่แนวรับสำคัญนะฮะบริเวณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณฮะและเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะวันศุกร์นะฮะได้ปิดจบเรียบร้อยฮะที่ all time high สองห้าศูนย์แปด ครับทองคำนะฮะไม่สามารถเคยนะฮะที่จะปิดเหนือบริเวณ สองพันสี่ร้อย สิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้เลยนะฮะตั้งแต่เดือนสี่นะฮะและตอนนี้ทองคำได้มี all time high ผ่านแนวต้านทุกๆแนวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทองคำจะสามารถไปต่อได้แค่ไหนหรือขึ้นมาแค่หยอกๆคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนและชัดเจนครับ
สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหา โดยได้แรงหนุนจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงจากการคาดการณ์เพิ่มขึ้นว่า ธนาคารกลางสหรัฐนะคะ จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายนนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความตึงเครียดในตะวันออกกลางได้หนุนความต้องการทองคำด้วย นายเจอโรม พาวเวลนะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐมีกำหนดกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจในวันศุกร์หน้าคือ ยี่สิบสาม สิงหา ซึ่งเป็นวันแรกของการประชุมเศรษฐกิจประจำปีของเฟดสาขาแคนซัสซิตี้ในแจ็กสันโฮล รัฐไวโอมิงค่ะ การเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตและดัชนีราคาผู้บริโภคประจำเดือนกรกฎาคมในสัปดาห์นี้ บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐกำลังลดลง ซึ่งอาจทำให้เฟดมีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนหน้าค่ะ
กับช่วงบอสแคทถึงไรไปเทพพยากรณ์ครับ ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับทอมเลยครับรายสัปดาห์ภาพแรกเลยครับภาพนี้เนี่ยสวยงามเหลือเกินครับเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีขาวที่ทางทีมเราขีดไว้นะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำนั้นไม่เคยผ่านได้เลยนะตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือนสี่ฮะวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนแปด แล้วเป็นเวลาเวลาประมาณ สี่ เดือนแล้วนะฮะทองคำไม่เคยผ่านได้เลยและสัปดาห์ผ่านมานั้นตอนแรกนะฮะทางทีมเราคาดว่าเทือกทองคำเนี่ยหลุดเส้นสีเขียวเนี่ยทองคำเนี่ยก็จะลงแบบแรงๆนะฮะแต่กลับกันที่ไหนได้ครับทองคำนั้นได้มีแรงซื้อเข้ามาอย่างจัดจ้านเหลือเกินครับและสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นสีขาวแนวนี้ขึ้นไปได้นะมองว่าทองคำนั้นน่าที่จะไปต่อแบบชัดเจนฮะเมื่อเราดู อาร์ เอส ไอ นะฮะก็ส่งสัญญาณว่า อาร์ เอส ไอ นั้นได้ทำลายของสัญญาณหมีหรือสัญญาณ Bearish Divergence เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่า อาร์ เอส ไอ นั้นได้ยกฐานสูงขึ้นนะฮะและตอนนี้ดูว่าทองคำนั้น อาร์ เอส ไอ นั้น Indicator นั้นได้ได้ที่จะติดลบบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะบ่งบอกว่าทองคำตอนนี้กำลังกลับกลายเป็นฝั่งขาขึ้นหรือขากระถินนั่นเองครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในครับรายสัปดาห์ภาพที่สองนะฮะหลายท่านถามผมมาว่าทองคำเนี่ยจะสามารถขึ้นได้ถึงไหนนะทางทีมเรานะฮะก็เลยวัดโบให้ดูนะฮะว่าเราใช้ตรงหนึ่งร้อยนะฮะเป็นแถบสีเทาอันแรกนะฮะด้านบนนะฮะมองว่าทองคำเนี่ยเราใช้บริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นหนึ่งร้อยนะฮะและเป็นศูนย์เนี่ยด้านล่างนะฮะซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะรายสัปดาห์นะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันยี่สิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองพันสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เนี่ยเป็นศูนย์นะฮะและทองคำนั้นเป้า Fibo ในการขึ้นได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ Fibo ที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปดนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพัน เจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองเจ็ดศูนย์เจ็ด แนวนี้เนี่ยมองว่าทองคำเนี่ย สามารถที่จะขึ้นถึงบริเวณ Fibo หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด ที่บริเวณ สองเจ็ดศูนย์เจ็ด แนวนี้เลยนะฮะเมื่อเรามาดู ไอ เอส ไอ นั้นก็อย่างที่กลับเรียนเมื่อกี้ครับว่า ไอ เอส ไอ นั้นเริ่มที่จะยกฐานสูงขึ้นนะฮะและตอนนี้ ไอ เอส ไอ นั้นได้อยู่เหนือเส้นเจ็ดสิบฮะบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำนั้นได้ติดลมบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ครับเรื่องกระทบนะครับไลเดย์ภาพแรกนะครับภาพนี้เนี่ยสวยงามไปเกินครับทางทีมเราเนี่ยทำเส้นสีขาวเห็นไหมฮะว่าบริเวณสองสี่เจ็ดศูนย์แนวนี้เนี่ยตามวงกลมสีแดงทั้งสองวงและวงกลมสีเหลืองนะทองคำนั้นไม่สามารถเคยยืนเหนือสองสี่เจ็ดศูนย์ขึ้นมาได้เลยนะฮะเมื่อคืนเมื่อคืนแรกนะฮะที่สามารถทำลายทุกอย่างแนวต้านสำคัญทุกอย่างเนี่ยสามารถปิดยืนเหนือถึงบริเวณ สองพันห้าร้อยแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะมองว่าทองคำเนี่ยวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นถ้าเกิดย่อนะฮะทางทีมเราเนี่ยจะเข้าดักซื้อที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่านะฮะแนวต้านนะฮะที่สำคัญแนวนี้เนี่ยสองสี่ศูนย์นะฮะจะกลายเป็นแนวรับที่สำคัญเช่นเดียวกันนะฮะและมีโอกาสนะฮะที่ทองคำนั้นจะลงมาทดสอบแนวรับสำคัญนะฮะอยู่ที่บริเวณสองสี่เจ็ดศูนย์แนวเส้นสีขาวแนวนี้ถ้าเกิดว่าลงมาสองสี่เจ็ดศูนย์ทางทีมเราจะเข้าซื้อแบบเต็มแม็กชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในครับประเด็นภาพที่สองเนี่ยภาพนี้สวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะฮะได้ทำเส้นไว้สองเส้นฮะเส้นสีขาวด้านบนและเส้นสีแดงด้านล่างนะฮะวงบอกว่าทองคำนะฮะได้วิ่งใน channel นี้ค่อนข้างจะวิ่งมานานแล้วนะฮะและวันจันทร์อังคารไปตลาดมานั้นทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะขึ้นไปทดสอบเส้นสีขาวด้านบนฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณสองพันห้าร้อยห้าสิบเหรียญต่อทรอยออนซ์สองร้อยห้าสิบแนวเส้นสีขาวด้านบนแนวนี้เลยฮะและเป้าในการปรับฐานสูงสุดของทองคำนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่เท่านี้แนวนี้เลยฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงด้านล่างนะฮะมองว่าทองคำนั้นถ้าเกิดปรับฐานสูงสุดเนี่ยสามารถลงถึงได้บริเวณ สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงด้านล่างแนวนี้เลยครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำนะครับรายสี่ชั่วโมงภาพแรกนะฮะภาพนี้สวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะฮะได้ตีฟิโบขึ้นไปนะฮะจุดหนึ่งร้อยนะฮะจะเป็นบริเวณวงกลมสีเหลืองและวงกลมสีแดงเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้ ชนแนววงกลมสีเหลืองหลายครั้งและไม่ผ่านนะฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณนะฮะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นทองคำเนี่ยก็ได้ลงมาทดสอบที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์เช่นเดียวกันมองว่าแนวนี้เป็นแนวรับและแนวต้านสำคัญนะทางทีมเราก็เลยวัดตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยนะฮะและจุดต่ำสุดเป็นศูนย์นะฮะก็เป็นแนวรับสุดท้ายล่าสุดของทองคำนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับแนวนี้ถึง ห้าครั้งแล้วด้วยกันและไม่หลุดนะฮะทางทีมเราเลยตีบริเวณแนวนี้แนวนี้เป็นศูนย์นะฮะและเป้าที่ได้นะฮะก็บริเวณ Fibo ที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปดนะฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าคาดว่าทองคำนะฮะจันทร์อังคารเปิดตลาดมามีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะขึ้นไปชน สองห้าสามสาม และน่าที่จะมีย่อมาบ้างเล็กน้อยนะฮะ ถ้าเกิดทองคำนั้นจะขึ้นต่อเนี่ย ต้องทำลายบริเวณ Fibo หนึ่งหนึ่งจุดแปด ไปให้ได้ก่อนแนวต้านสำคัญถัดไปนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยฮะฟันธงครับ ครับในตอนนี้ครับเราอยู่กับเรานะครับไปสี่ชั่วโมงภาพที่สองเนี่ยภาพนี้สวยงามเช่นเดียวกันครับทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้นคู่ขนานทั้งสองเส้นคือเส้นสีแดงทั้งสองเส้นแนวนี้นะฮะและแนวต้านด้านบนฮะตามวงกลมสีเหลืองทั้งสามวงฮะมองว่าแนวต้านสำคัญของคุณทองคำนะในรายสี่ชั่วโมงฮะวันจันทร์อังคารเปิดมาเนี่ยทองคำเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะขึ้นไปเท่าเป้าเมื่อกี้ฮะสองห้าสามสามฮะบริเวณเส้นแนวต้านสีแดงด้านบนฮะสองห้าสามสามคาดว่าทองคำชนแนวนี้นั้นน่าที่จะมีย่อมาบ้างนะฮะและก็เป้าในการดักซื้อสำคัญของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะภาพนี้เป็นภาพใหญ่ๆเลยนะฮะเป็น channel ใหญ่ๆเลยนะฮะกว้างๆเลยนะฮะเป้าดักซื้อสำคัญของคุณทองคำนะฮะหลายท่านถามมาถามผมมานะฮะว่าจะซื้อเท่าไหร่ดีครับแนวนี้เลยฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงแนวด้านล่างแนวนี้ตามวงกลมสีเขียวทั้งสามวงเนี่ยแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะคาดว่าทองคำนั้นลงมา สองพันสี่ร้อยสิบสาม เหรียญถึง สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์น่าที่จะไม่หลุดนะฮะแนวนี้เป็นแนวดักซื้อของทางทีมเราเลยฮะฟันธงครับถ้าท่านใดนะฮะอยากโทรมาปรึกษาแก้พอร์ตการลงทุนทองคำนะฮะโทรมาปรึกษาเบอร์นี้ได้เลยฮะ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับและถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุญเทพกรสวัสดีครับ